สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็มาเที่ยวเกาะ มาเดินกัน ไป เดินรอบเกาะนะคะทุกคน ไปไปไป นี่ ไปเดินรอบเกาะ อุ้ย ต้นไม้ ต้นไม้โค่น โค่น โค่น ดู ทะเลสาบนะคะทุกคน นี่ ไปเลย อุ้ย ดอกไม้ โอ้ ดอกสีม่วงเต็มเลยอะ ดูเด้อ อุ้ย ดอกไม้ออกแล้วทุกคน สวยมากดู เต็มป่าเลยอะ ดอกไม้สีม่วงออกเลยเด้อพี่น้อง มันแดดเนาะ พอแดดปุ๊บออกปั๊บเลย นี่ โอ้ สวยดูดิ นี่ออกแล้ว ดอกสีม่วงเต็มหมดเลย สวยสวยสวย สวยงาม เนี่ยป่า ต้นไม้ใหญ่ๆ นี่นะ ต้นไม้เก่าหมดเลย จะพาเดินรอบเกาะเด้อ ดู ทะเลสวยไหมทุกคน นู่นเราเดินมาจากทางนู้น เดี๋ยวต้องกลับ ดอกไม้เต็มเลยป่าเนี่ย โอ้ ดอกไม้เพียบเพียบ โอ้โห สวย สวยมากเลย สีม่วง โอ้โห ดูสิ เต็มไปหมดเลยทุกคน ดอกไม้ ดอกไม้ สวย เต็มป่าเลย แต่ยังขึ้นไม่หมดนะ นี่ อุ้ย น้ำทำไมมันแดงตรงนี้ โห พาเดินป่า โห ดอกไม้ข้างในเนาะ สวยสวย โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้เยอะมาก เยอะมาก โอ้โห ดู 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 ไปเลย ไปต่อ ไปต่อ เดินประมาณ 1 ชั่วโมงรอบเกาะ อุ้ย สีขาวก็มีนะทุกคนดูดิ นี่สีขาว ขาวก็ม่วง สีขาว อากาศก็เย็นอยู่นะทุกคน ไม่ใช่แดด แดดต้นไม้เขาใหญ่ๆ เลย เก่าแล้วด้วย ต้นไม้ใหญ่มาก ดูสิ ต้นไม้แบบยังเก่ายังแก่ สามารถหักลงมาเองได้ ถ้ามีพายุนะ ถ้ามีลมเด้อทุกคน น่ากลัว ถ้ามีลมฝนอย่าเข้ามาเด้อ ดูมันหักเด้ เขาตัดนะ โอ้โห ป่า ป่าฟินแลนด์ เกาะ เขาเรียกเกาะทะเลสาบ เกาะทะเลสาบนะคะทุกคน มาเดินออกกำลังกายกัน โอ้ นี่มันเป็นป่า มันเป็นป่านะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินว่ามันกี่นาที รอบเกาะเนี่ย ฮะ ขึ้นไปทำไมเนี่ย โอ้ย น้ำใส น้ำใสมาก แต่ไม่มีปลานะทุกคน ไม่มีปลา ไม่มีปลา โอ้โห ดอกไม้เพียบเลยอะ หน้าร้อนมาเล่นน้ำ โลยา เดี๋ยว ฝั่งทางโน้นเป็นเมืองนะคะทุกคน เมืองโลยา นี่เมืองที่เราอยู่เนาะ เป็นเมืองโลยา โลยา นู่น ไปต่อ ไปต่อ ดูดอกไม้สิ ดีนะ ที่เนี่ย แบบว่าประเทศนี้เขาจะมีที่ให้คนเดิน มีทางในป่า ในป่าให้คนเดิน ไม่น่ากลัว เนี่ยเขาจะ โอ้ ตรงนี้ อะไรกัน
Yeah, they have same.
อ๋อ
They make for dancing before long time ago.
เหรอ
Same they make from wood, same they can have band and can dancing.
Upstairs.
But no, here somewhere. It's not too big area, but room also.
อ๋อ อ๋อ
Somewhere.
Maybe here. Maybe there's a go upstairs.
They not talk nothing.
เหรอ
You can go up here.
Go up hill. นู่นที่เราอยู่ น่าจะมีเห็ด Mushroom have ไหมนะ ดูต้นไม้สิทุกคน ใหญ่ๆ ต้นไม้ไม่มีต้นเล็กนะคะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ ดูต้นเลย ต้นเก่าต้นแก่ 100 ปีอัพ ทะเลสาบตรงนี้ใหญ่มากเลยนะทุกคน กว้างใหญ่มาก กว้างใหญ่ไพศาล ไป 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 ป๊า ทะเล ทะเล กว้างไหมทุกคน เนี่ยเดินมายังไม่ครึ่งเลยนะนี่ ยังบ่ครึ่งเลยเด้อ เดินเกาะ ตื่นมา มาออกกำลังกายกัน โอ้ ต้นมุติก้านะ บลูเบอร์รี่ โอ้โห บลูเบอร์รี่ a lot here. นี่ต้นกำลังออกใบนะทุกคน ต้นบลูเบอร์รี่ เพราะว่ามันหนาวมากแล้วนะ ไป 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 ดูซิว่ามันจะถึงชั่วโมงไหมเดิน เพราะว่ามัน 2 กิโล 2 กิโล half อ่ะ 2 กิโลครึ่ง เดินกี่ชั่วโมงคะทุกคน โอ้โห ดอกไม้ดูดิ ดอกสีม่วง สีม่วง โอ้โห ต้นไม้ล้มลงไปใส่น้ำเยอะ เนี่ยก็จะล้มแล้วเนี่ย โอ้โห ต้นใหญ่มากอะ ในเกาะนี่ไม่น่าจะตัดต้นไม้ได้เนาะ ถ้ามันล้มลงมาแล้วเขาก็ให้ตัดเอาไปทำฟืนนะทุกคน อะไรเนี่ย นี่เขาให้เดินขึ้นไปทางนี้ ดูดอกไม้ดิ เต็มเลย เนี่ย ถ้ามันล้มแล้วใครอยากมาตัดเอาไปทำฟืนได้ โอ้โห ขึ้นเขา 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 ขึ้นเขาพี่น้อง โอ้โห โอ้โห เขาให้เดินไปทางนี้ทุกคน ไป ไปต่อ ไปต่อ เริ่มหอบ <coughs> ขึ้นมาแล้วนะทุกคน ขึ้นมาจากทะเล ต้นไม้ใหญ่มากเลย โอ้โอ้โห โอ้โห ยาวไป คลิปนี้ยาวไปนะทุกคน จะให้ดูภูเขา รอบเกาะฟินแลนด์ รอบเกาะเมืองโลย่าเกาะใหญ่นะเนี่ย ไม่ได้มานานมาก นาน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  โอเค โอเค ขึ้นมาข้างบนแล้วทุกคน โอ้ ขาลอย เขาบอกว่าให้เดินไปทางนี้ เนี่ยรอบเกาะจริงๆนะทุกคน ฮะ ฮะ สิบอกให้ ดูเลยข้างล่าง อันนี้ต้นไม้มันยังไม่ออกใบเนาะ ถ้ามันออกใบ โอ้โห ขึ้นมาแค่นี้ เนี่ยมีที่นั่งพักด้วย ดีว่าประเทศนี้ไม่ค่อยมีงู โอ้ เจอก้อนหินใหญ่ อะไรคะ ดูก้อนหินก้อนนี้ ใหญ่มาก ดูที่ทะเล ดูทะเล ทะเล โอ้ย บุป่า บุป่า โอ้ this camping <laughs> ฮะ Make barbecue.
No, not can make fire.
โอ้ Can sit for relax. โอ้ย สวยมากเลยทุกคนดูดิ โอ้ หอบเลย โอ้ บ้าน แฮบมึกกี้ มีบ้านพักตากอากาศ โอ้โห โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย